สวัสดีนะจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บ มื้อนี้ก็มีเมนูนำเสนอ ตำส้มนะคะเพื่อนๆ จ้า กับปลาทอด ปลายอนหนูทอดนะเพื่อนจ้า คลุกเคล้าใส่ผงนัวใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผักแกล้มจะมีกระเจี๊ยบ ผักพายใหญ่ มะเขือเปราะ โอ้ ผักเพกา หรือคุณลิ้นไหม้ หมากลิ้นไหม้นะเพื่อน เว้าแล้วไปกับไปเลยเด้อจ้า คำใหญ่ๆ เพื่อน อู้ เป็นตาแซ่บแท้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อเพื่อนเด้อ แซ่บเด้อ กระเจี๊ยบ เอ๊ะ มีผีเสื้อมาดมดอม หลวงพ่อ ถ้าเย็นๆ เพื่อน อร่อย ทานกับลาบ ลาบเนื้อก้อยปลา ลาบปลาตองเลยเพื่อน แซ่บ ขอประทานอภัยด้วยเพื่อนเด้อ เพิ่นได้กินปลาร้า อุ๊ย เป็นอันนี้เนาะ อื้อหือ อื้อหือ แข็ง อันนี้ก็แข็ง อื้อหือ วันนี้ลูกค้าจะเงียบนิดนึงเพื่อน พอดีให้ช่างแอร์เพิ่นมาล้างแอร์อยู่รีสอร์ทนะเพื่อน ไล่เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างภายในห้องนะคะ โอ้ย วันนี้เป็นวันจ่ายเพื่อนจ๋า นับตั้งแต่ก๊อกน้ำ กล้องทีวี ราวผ้าม่านที่ชำรุด ทำธุรกิจแบบที่พัก รีสอร์ท โรงแรม มันก็จะต้องดูแลนะเพื่อน นะคะ ทุกคนจ๋า เขาบอกว่าทำธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท เป็นเสือนอนกิน โอ้ย ข้าพเจ้าว่ามันสิเป็นเสือร้องไห้มากกว่า <laughs> ไม่ซ่อมแซมก็ไม่ได้เพื่อนเอ้ย โดนน้ำ เดี๋ยวปลาจะไม่กรอบเพื่อน โอ้ ลมเย็น ลมเย็นเย็น ลมเอ่ยช่วยหอบรักข้าไปที แซ่บ แซ่บกระเจี๊ยบ นัว อ่อน โอ้ เสียงรถไถมาแล้วเพื่อน พอดีเขาทำถนน เขาทำถนนเขาก็เลยย้ายป้ายหน้ารีสอร์ท มื้อเช้านี้กะทำภารกิจหลายอย่าง ย้ายป้าย เอารถเครนมา เอาช่างมา ตอนนี้ก็จะให้รถไถนามากลบดินลงหลุมนะเพื่อน ภารกิจอันใหญ่หลวง ฟ้าวกินข้าว เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นมาแล้ว ก็จะขออำลาลาจากในคลิปนี้ก่อนเด้อเพื่อนเด้อ ติดภารกิจ เดี๋ยวไปก่อน ไปดูกับช่างเขาก่อนวันนี้ วุ่นทั้งวัน บ๊ายบาย แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า